แล้ว น้ำสูตรวิเศษ
นี่คุณทำอะไรเหรอคะ
หนูกำลัง ทำวิทยาศาสตร์อยู่อะค่ะ
เหรอคะ เรื่องอะไรคะ
วิทยาศาสตร์เรื่อง เรื่องการผสมสีอะค่ะ
อ๋อ
ขอผสมสี
สีอะไรบ้างคะเนี่ย คุณทำสีอะไรบ้างคะ
ทำสีเยอะแยะเลย
มีสีอะไรบ้างเอ่ย
แล้วแค่เทลงไปเอง
สีอะไรกับสีอะไรคะ
แค่นี้
หวาย ระวังหกนะลูก
แบบนี้นะคะ แค่นิดนึงเอง หอดแหก กลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ล่ะ อ๋อ เป็นสีนี้อะ
สีอะไร
สีม่วง สีม่วงผสมสีกัน
มีสีอะไรบ้างที่ผสมออกมาเป็นสีม่วง หืม มีสีอะไรบ้างคะ
เออ เออมาเลย
อะไรลูก
เออ
อะไร โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวลูก
แม่คะ
คะ
เอาไปทิ้งขยะได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
แม่คะ
อะไร
หยุดถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
แค่แมงมุมตัวเล็กๆเองลูก
ไม่เอาอ่ะ
มันไปแล้วค่ะ
ต้องมีอะไรต้องผิดแน่ๆเลย